สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันคือเก่ามื้อนี้กับคนส่องป่า พอกันกับบรรยากาศฝนตกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันวันที่สิบห้ากันยาปีหกสี่ เข้าป่าหาเก็บเห็ด ป่าสายฝนอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานคือมื้อวานบ่ อ่าพอกันอีกแล้วพี่น้องกับคนส่องป่าพอกันเสาร์วันที่สิบห้ากันยาปีหกสี่พี่น้อง พอกันย่ำเสาร์กับบรรยากาศฝนตกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ แรกๆเขาป่าฝนยังไม่ทันตกพอเขามาหอดป่าฝนลงอย่างหนักพี่น้องกำลังเริ่มหยุด หารอลุ้นนำกันพี่น้อง ที่เป็นจังไดมื้อนี้พาพาพายุฝนอีกแล้วล่ะพี่น้อง กับยายเกดคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะ ปากสั่นแล้ว
เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง แต่เฮ็ดก็เริ่มเจอคือกันพี่น้องเบิ่งแน่พี่ เฮ็ดนาแหละ
เอาเอาจุ่มนี่กัน โอ้ย เมื่อวานนะเนาะ
อืมเมื่อวานมันจูมอยู่แต่ใบตองบ่เห็นมันมันเริ่มบาน
บ่ได้เคลียร์เด้
อืมมันเริ่มบานเต็มที่บาน แต่ดอกยังแข็งดีอยู่
แข็งโอ้ย ข้างหลังนี่แมนเบิด
นะพี่น้องมีแต่เฮ็ด หลักๆเป็นเฮ็ดนาแหล่เด้อพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็เมื่อวาน
ทีจังหนึ่งเนาะบ่เคลียร์เนาะ
อืม
แต่เก็บสองมือละ แมนเบิดนี่ โอ้ยสิจูมอยู่ตัวเลย
อู้มีแต่เฮ็ดพี่น้องเลย
นี่เขามาไก่เลยเด้อ <laughs> น้ำมันหย่อย โอ้ย
ถ่ายทำกันอย่างแน่พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนเต็มมือยายเกดเลย เอ้าเกือบเต็มตายายเกดเลยพี่น้อง เริ่มแรกก็บ่ได้ถ่ายทำพี่น้องฝนตก ฝนยังบ่ขาดเม็ดยายเกดเก็บเลย
พี่
เครื่องตาแล้วพี่น้อง
อือหือจะเห็ด
ไปเนาะ
อืม
อู้ดอกงามตัวละ
เดี๋ยวผม งามนึงอ่ะ
นี่
บ้าเป็นจังไหนวะเป็นคือเป็นเอาเอาเนาะน่ะหอนหอน
กำลัง กำลังงะ
โอ้ยงามเนาะ
จูมงาม
พี่ไกลๆเอา <laughs> ก็มันอยากทายพี่น้องเอ้ย
เริ่มขาดเม็ดแล้วล่ะพี่น้องยังแต่ฝนหย่อยตาม น้ำค้างตามใบไม้ละพี่น้องย่อยอยู่ตอนนี้แต่ก็บ่แน่เริ่มเหมือนมาอีกละ อ่าลุ้นน้ำกันพี่น้องจักสิทายทำได้ซ้ำไหนล่ะ ถ้าฝนหยุดขาดหายไปก็คือสิได้เบิ่งกันยาวๆอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้เป็นเห็ดองนกพี่น้องสองจูม
อืม โอ้แกงหวานเถอะเด้อนี่
จูมงามจูมอวบขนาดพี่น้องคน
เฮ็ดตัวนี้อืม ขนาดเดือนหกเต็มแถวนี้
ออกล้อๆกันนี่ละพี่น้องกับเห็ดนาแหละ ดอกนี้กำลังงามๆพี่น้อง
โอ้ยงามเนาะ อือ โอ้ยสีแหละ
อีกสองดอก
เออ โอ้ยจุ่ม งาม
มันคือเมื่อวานบันเลยเนาะ
เออ โอ้หมู่บ้านเอาผักเลย
เมื่อวานเอาดอกจูมงามๆมันคักขนาดพี่น้องเกือบเต็มสองตา มาซ้ำไม้เดิมของเมื่อวานเด้อพี่น้องนี่ อ้าวอีกสองดอกงามๆออกในเดินเป็นแปลน
หมู่บ้านที่มีแต่จุ่ม
อืมเมื่อวานมีแต่จูมนี่แหม่
พี่สร้างพี่
โอ้ผลดอกงามอยู่ตัวละ
งาม แต่ว่ารุ่นนี้ได้มัน
อืม
ขึ้นพุ่งขึ้นตา
ปุ่นข้างปุ่นก็มี ปุ่นแนมไปจูมเฮ็ดแล้วปุ่น
โอ้ตาดีขนาดเนาะ
สองดอก
โอ้ดอกนี้ก่อน
นั่นละเห็นจูมนั่นที่แหลม
ดอกน้อย
โอ้ยันแต่พ้นมาอีกแล้วพี่น้องเลย
อยู่
คือมาอีกแล้วเพิ่งไข่เพิ่งขาวพี่น้อง
ยังเหลืออยู่เนาะ
ยังมีให้เก็บอยู่
เออ
สองจูมงามๆ
สองจูม
ตอนนี้ออกจากโฮมนาแลแล้ว ได้เกณฑ์ยาวเบิดเลยเฮ็ดนาแล
<laughs>
อารุณกันโฮมไหมพี่น้อง เอาผึ่งดำพี่น้องมานี่
สีดำมันนี่ <laughs> พี่
ยังออกเรื่อยอยู่เนาะ
ออกไปเรื่อยๆสีดอกนึง ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่
ดอกใหญ่ต่อดอกนี้
อู้หญ้าคุ้มเปล่าพี่น้องเลย
ละโงกคือสิบ่มีเนาะมื้อนี้
บ่แน่แล้วล่ะ
บ่แน่คือกันละต้องรอลุ้นพี่น้องว่าจะมีละโงกบ่ ดอกนี้คือลม
จาก โอ้ยฝนอันนี้ฝนตกหลาย
ผึ่งดำ อ๋อเป็นไข่ละโงกละโงกเหลืองพี่น้อง
ละโงกเหลืองคันได้นี่
นี่นี่ละโงกเหลือง
นะ
อ่า
งาน
เหลืองอีหลี เป็นแปลนแสดงว่าเมื่อวานมีคนเอาด้วย
แมน
เริ่มขึ้นมาใหม่
เริ่มใหม่แต่ละหุ้ยหนอไข่
อืม
มีขีดไข่หนึ่ง อู้สิ มันดันดินขึ้นตอนนี้พูดแม่นเบิด
อืม โอ้
มึงเด้อ
เกิดเป็นเงาเลยพี่น้องเกิดในอุ้ม
อือ โอ้ยก็ได้ดอก ซบนกแขกในหันบ่ออกบ่
กลับลงไปเบิ่งเนาะ
อืม หมูหมานแล้ว
เอา ไข่มันพี่น้องเป็นละโงกเหลือง
โอ้หลายอยู่มันไข่บ่ทันใหญ่
พกไว้ก่อนก็ได้ นั่นดิเต็มอยู่
ที่บานได้ความบาน
อืม สองตัวพี่น้องน่าแหละ
โอ้เราหมองหนึ่งมันเถาเนาะ มีสร้างที่อีก
พี่จูงงามๆ พ่อโคกพี่น้อง
ดอกป้าหยาคุ้มป้าโอ้
เอ้ยจูงงามแฮง
อื อ คนบ่ตกใจคือหมู่บ้านเนาะ ห้างขนาดนี้ เบิด
ส่วนนี้
ไป
นี่
โอ้
ดอกหนึ่ง
สองกัน อืม
หารอรุ่นเล่มเด้อพี่น้องมานี่อาจจะบ่หลายคือเมื่อวานแต่เป็นดอกใหญ่ได้เร็วพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ เบิ่งตายายเกตสิเต็มแล้วตอนนี้ แต่ก็เป็นดอกบ่ทันเฒ่าดอกพี่น้องเริ่มงะ เริ่มที่บานแต่บ่ทันบานเต็มที ฮะพอตกดอกคือฝนเริ่มแจ้งออกแล้ว รุ่นน้ำกันยาวๆพี่น้องหนาไอ้
นั่นแหละ
หลายตอนมันเกิดล่าพี่
อืม เกิดละมันนั่นเก็บสองสามจูม
หลายบานเกิดล่าไปเลย อ้าวผึ่งดำพี่น้องจุ่มงามๆ ก็ยังมีสารพัดเห็ดผึ่งอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งหนาแหล่ทั้งผึ่งดำ จุ่มงามๆ
ข้างหลังก็มี อืม หลายได้ห่มนี่หัวก่อนมันจูมหลาย จูมหนัง
อ๋อนี่ดอกนึง
เป็นหมู
เป็นผึ่งดำจุ่มงามๆพี่น้องห่มเดียวนี่ล่ะ ออกเป็นโม
หมูใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้กำลังจะออกอยู่ นั่งอยู่ แล้วผลแม่นเบิดเลย
อ่ะรุ่นน้ำกันผึ่งดำพี่น้องห่มนี่ ส่วนเฮ็ดนาแลได้เกือบเครื่องตายะเกตพี่น้อง เริ่มเบิดก็เลยย่างออกจาก ห่มนาแลรอห่มไม้บ่านี่เป็นผึ่งดำ
ผลแม่นเบิดทั้ง
รุ่นน้ำกันพี่น้องว่าสิมันเฮ็ดยังแหน่มื้อนี้ เอ้าผึ่งดำอีกแล้ว
หลาย
ยางเก็บยางเก็บเลยบัดนี้ ละโงกกำลังไข่พี่น้อง คือสิถอยก็เกิดใหม่ด้วย
โอ้น้องในสีนี่เนาะ
มันเป็นละโงกสีนี่แน่ๆนี่ ที่เป็นเหลืองเป็นแดงกับบแมนที่ออกคำคำแดงคำ
โบ ออกคำค
เนาะฝนหยุดเลยล่ะพี่น้องมานี่ โอ้สามจูมพี่น้อง
ออกจังไรดอกเนาะแต่ว่าก็มีห้อยคนมาโอ้ได้ตักตีนึง
ออกเรื่อยๆแต่บ่หลาย
อืม
มันก็หมานอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงแรกบ่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งฝนตก เฮ็ดหนาแลช่วงแรกได้หลายคัก ตอนนี้จนสิเต็มตาเจ๊เกตเลยพี่น้องหลังๆมาหลังจากฝนหยุดก็ถ่ายทำ หาหลุนน้ำกันพี่น้องยังอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งสิเต็มบ่โอ้บานนี้
บัติมานเนาะ
มันสิหมานออกเป็นแปลน
แม่มีห้อยคนยางอะไร
เขาบ่เห็นเขาบ่เคยเก็บ
อืม อ่า เป็นแปลนตัวเราเห็ดเท่า
พอจักสิบโมเด้
โอ้ย ผมงอนหมดแล้ว
หลุนน้ำกันไปเรื่อยพี่น้องกับมันเรื่อยอยู่ ยังพอสารพัดเฮ็ดอยู่ งกออกมุงบ่ใหญ่พี่น้องออกป้าปลายแต่ว่าก็พอเรื่อย ทั้งเฮ็ดผึ่งทั่วไปเฮ็ดหนาแหล่ อ่ะตาเจเกตมีสิทธิ์เต็มพี่น้อง
บ่พ่อเปลี่ยนหรอบ่
เปลี่ยนตาที่ล่ะ
เต็มหลายมันหลบ
อ่าเต็มหลายมัน
นี่ยัง
เหี่ยถิ่มย่ำยาง อ่าเปลี่ยนเป็นอีกตาเด้อพี่น้องบ้านนี้ เอามาสองอันอยู่ ที่ใดแรกๆบริทายถ้ำพี่น้องเอ้ยฝนตก โงกขาวมีอยู่จูมเดียว
นี่อยู่
มีอยู่บ่
แม่นใครทางบนออกย้าย
ทั้งคุณเป็นใครบ่
เออ
ออกยายเนาะ
จะสีเหลืองจะ
เอาไข่หนึ่ง
จะสีเหลืองจะสีถอยเนาะ
มันก็บ่แม่นเหลือแม่นถอยมันออกไปเรื่อยๆมันเป็นกลางฤดูเลยเด้ มันบ่คือหนาพฤษภา ถ้าหนาพฤษภาฝนมาใหม่พี่น้องมันสิขึ้นแบบ เป็นหมู่ใหญ่ อีกไข่หนึ่ง
ออกย้ายไปพวก
ออกยายไปทั่วพี่น้องละโงก
นี่ลงอกขาว
โงกขาว เอาละโงกอีก
เว่งเดียวเนาะ
ออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
เออ
ออกมองละดอกสองดอกบริเวณเดิมๆล่ะพี่น้องโฮมตามโฮมกอเดินโฮมกอ
ทั้งขาวทั้งเหลือง
มีทั้งขาวทั้งเหลือง เอาแล้วเงือกงอกเหลืองอีกสามจูม
โอ้มาเบิ่งนี่พอแต่เห็นละโงกเนาะ
อืม เดินบริเวณนี่เจอแต่ละโงก
ไข่มัน
เจอที่ละจูมสองจูมแต่ว่ากระเพาะเรื่อยพี่น้อง พอเรื่อยๆมีสิทธิ์หมานละโงกอยู่ เคลียร์ไปมีแต่ไข่มันเนาะ
อืม
ไข่ละโงกเหลืองพี่น้องคุณเริ่มผลละ
อืม น่ะ
อืม
มันมันมัน
เอ้ามันละโงกที่นี่ออก
คืออยู่ดอก
เมื่อวานมันหนาแหละ
<laughs>
วันนี้มามันละโงกหนาแหละกับมันอยู่ เครื่องตาน้อยยะเกต
โอ้ยพี่ เออ
เครื่องตามือเสาบไดทายถ้ำฝนตกแห้งพี่น้องแต่ตอนนี้มันก็หยุดได้ละ อ้าวลุยละโงกบ้านี่
โอ้แต่ ได้ยังกินเนาะค่ะดอกหนึ่ง
อืม โอ้งามตัวละ
พี่
เนี่ย
โอ้ ได้เคลียร์แล้วแนวนี่
หมูใหญ่เติบอยู่ได้นี่
อืม
อยู่ใต้ตอง เมื่อไรก็ออกเรื่อยๆอยู่พี่น้องพ่อเรื่อยอยู่
ก็เลยตัดมา
อีกจูมนึง
ออกไก่หมูประหยัดบ่
อืม ออกจูมเดียวก็เป็น
อุ้ยหมาในละโงก
เอามาละโงกพี่น้องบ้านนี้ เอาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยแล้ว ฟ้าก็เริ่มสิเปิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ครึมเขาไม่อยู่ฟ้าก็ได้ อะแต่ว่าคือสิบตกดอกคือขาไล่ดอกนึงพี่น้อง ยังมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่ขาไล่
นี่
ถึงขาไล่นี่เกิดตลอดพี่น้อง เฮ็ดอื่นบ่เกิดเพิ่นก็เกิด แล้วก็ขาวอีกจุ่มหนึง
พอมองละดอกสองดอก
พอหมูบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าก็พอเรื่อย
นี่เด้มันสิมาน
เออก็มีสิทธิ์ได้อยู่ดอกถ้าพอเรื่อยๆพอประจำ อ่ะรุ่นน้ำกันกับคนส่องปลาไปเรื่อยพี่น้องกับบรรยากาศอึมครึมอีกเขาอีกแล้ว เอาพอที่ละจูมสองจูมนี่ละมื้อนี้
โอ้ แต่เก่าว่าจังสี่เด้บัดสุดท้ายมันฟุก
อ่า พูดขาวๆทั้งโพ่นแม่นไข่เห็ดบ่ พูด
โอ้คือสิตาดี
ไกลๆบุญ
เบิ่ง
คันบ่แม่นกะแสดงว่าตัว
โอ้ยอมรับยอมรับ
นั่นเป็นไข่ละโงกขาวเนาะ
แม่นโอ้
แนม
ยกให้
แนมไกลๆพิษตายได้ไข่เห็ด
ยอมรับสายตาเพิ่นเลยมันนี่ให้เพิ่น
เห็ดกอกะมาบ้านนี้ จูมเดียว
มาเบิดทุกเฮ็ดอีหลีตัวนี่
เป็นเห็ดดอกเดียวจูมเดียวพี่น้องมื้อนี้สองจูมสามจูมยังยังหลาย นะแสงเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้วพี่น้องมานี่ คือสิได้เดินทางนำกันยาวๆอยู่ดอกคือ ดอกนึงพี่น้องเห็ดกอดอกย่างงาม
ออกจังไดประยานคน
อุ้ยงามแฮง
ขาเป็นขา
ดอกเดียวเนาะผมนี่
เออ
บ่แน่แล้วมันแดดเนี่ยนะมันสิขึ้น
แมน
เห็ดกอมันมักแดด แดดกับฝนมาใหม่เนาะ ฝนมาใหม่ช่วงพฤษภาเนาะออกดีแล้วก็ปลายฝน ดอกนึงพี่น้องเห็ดกอ พอห่มละดอก เออตาที่สองเป็นตาเต็มบ่เนาะ นะก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วล่ะพี่น้อง
เฮ็ดเกียรติเอเด้อ
อืม เอาหมานบ่พ่อใหญ่
โอ้ยหมานโผดหนู
โอ้
เจ้าของเจ้าของอุ้ม
หมานคือเราอ่ะสองตา
เออคน คนช่องภูมิเว้ยเห็นแต่หมาน
คนสอง
เออคน
ตัว
กลุ่ม
สองภูมิสองภูมิเห็นเห็ดหมดได้เนาะ
เฮ้ยช่องภูมิเห็นเห็ดเด้ขันช่องปลาเห็นแต่ปลา
สองปลาเห็นแต่ปลา
อืม
บัดนี้ก็มาสองตาเจ้าได้บัดนี้
เออช่องเลย เห็ดหลังแหล่อย่างเดียวล้วน
ลังแหล่งามเนาะ
โอ้ยโผดแล้ว
โอ้ผู้เฒ่ามักงานเฮ็ดงามๆตัวนี้
มันก็งามคือผู้เก็บน่ะเนาะ
อ่ะ นั่นงามคือผู้เก็บ พี่น้องทั้งไทยไทยอำเภอเดช
อำเภอเดชอำนาจเจริญ
น่าเจริญ มาหมานประจำเพิ่นนี่
ช่องภูมินี่เก่งแห้ง
อะไรงาม
โอ้
เรือตาพญายเตี่ย พี่เก่งไม่ได้ตาผู้เฒ่าเนาะ
เออ
หยอกเด้อพญายหยอกนึงขาลาย
รู้ขาดสาร
ขาหน่อยเนาะ
เออ
ของกันแซวเลยปลานี่ออกเดินเป็นแปลนเนาะ
ใกล้อยู่กับเจ้าแว่ไปผุนเนาะ
เออ ออกเป็นแปลนพี่น้องบ่หลาย สองสามไข่ละโงกเหลือง
โอ้มันนี่มันเฮ็ดละโงกตัวมัน
ไปมามันละโงกเนาะ
ตานี่ ตานี่ได้แต่เฮ็ดละโงก
มาหอมเม็ดหนาแหล่พี่น้องมาเนี่ย
บอกไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
บ่เคยเก็บเลยนี่
มันสารพัดเห็ดอยู่พี่น้อง
จุ่มน้อย
อู้เนาะ
อืม
ออกเป็นหมูเลยอยู่นี่
เออเป็นงู เอ้ย
กำลังจูมจูมกำลังงะ
อืม เขาเขียปุ๊บจ้ะ พวกเขาหูมอง
ไม่เขาเขี่ยเรื่องนี้เนาะ
อืมเหลือเขา
เรือเขา หาไล่ดอกดำอีกแล้ว ผมเดิมๆนี่
ขาเป็นขา
ผมนี่ดอกดำขาใหญ่
เนียน สมบูรณ์คักในหุ่มนี่
อืม สองสามมือมากับพ่อเรื่อยเนาะ
แม่น
เกิดขึ้นไม่เรื่อย ขาลายจุ่มงามจุ่มหนึ่ง
ขาเป็นขา
เฮ้ยจุ่มงามแม่ง
งามบนผู้เบิงเนาะ
อืม ขาลายอีกจุ่มหนึ่งงามๆพี่น้อง
มันคือออกหน่อยแท้
อุ้ยจุ่มบัวแม่ง มันมันออกหน่อยคนหาหลาย คนหาหลายก็เริ่มลอยล้อ อ้าวพี่น้องในที่สุดก็เดินทางมาพอสมควรแล้วพี่น้อง ขอเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดได้หลายแต่คลิปอาจสิบ่ยาวพี่น้องเพราะว่าฝนตก ถ่ายทำได้บ่เต็มที่พี่น้องถ่ายมั่งบ่ถ่ายมั่ง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มเขาอยู่ ฝนลงเม็ดก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ไปยายเกดพอก็เก็บเลยยอดเฮ็ดที่ได้ที่หมานก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง มันเป็นการซ้ำไม้เดิมของหมู่ว่านเป็นไม้เดิมปลาเดิมหมู่ว่านพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่ ข้างล่างตานี่ข้างล่างยายเกดที่เป็นเฮ็ดนาแหล่เด้อพี่น้องเก็บก่อนถ่ายทำคลิป เนื่องจากว่าฝนตกถ่ายทำบ่ได้ พอฝนหยุดก็ถ่ายเป็นช่วงๆพี่น้องถ่ายได้บ่เต็มที แต่ตอนนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วละ นะพี่น้อง ขอฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีเด้อพี่น้องสำหรับคลิปวันที่สิบห้ากันยาปีหกสี่ ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม สำหรับคลิปวันที่สิบห้ากันยาก็ถือว่าหมานสุดๆอยู่พี่น้อง แต่คลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆคลิปบ่คลิปบ่ยาวเพราะว่าถ่ายทำบ่ได้พี่น้อง อ่ะหมานคือเก่าพอกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง รอลุ้นนำกันกับคนส่องป่ากับยายเกดว่าสิหมานอีกบ่ หลักๆมื้อนี้ก็สิเป็นละโงกกับ เห็ดนาแหล ส่วนเห็ดผึ่งได้ป้าปลายพี่น้องได้บ่หลาย ถือว่าหมานอยู่พี่น้องกลับบ้านก่อนบ้านนี้ เดี๋ยวยายเกดกลับบ้านเนาะ
เออ สวัสดีค่ะ
อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับ